วันนี้จะพาเพื่อนๆนะฮะที่เป็นสาวกไม่ว่าจะเป็น เอฟ อี เอฟ ซี เอฟ ดี เอฟ บี เอฟ แอล วันนี้มาดูรถคันนี้กัน คือนอกจาก เอ็ม เอช ดี เราจะทำท่อไอเสียเนาะเราก็ทำกันโคลงค้ำล่างค้ำบนค้ำหน้า แต่ไม่ค้ำประกันอย่างเดียวนะ อันนี้ไม่ขายพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด อันนี้เราก็ใส่ตัวค้ำล่าง ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า lower bar lower arm bar เนาะแล้วอันนี้เรามีทำหลายอย่าง มันมีค้ำประมาณ สี่ จุด มีค้ำด้านหน้ายาวๆเขาเรียกว่า brace bar อันนี้ก็ติดกันโคลงเป็นเหล็ก ยี่สิบสอง มิล เป็นเหล็กสปริง chromoly steel สี่หนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขอโทษที แล้วก็ด้านล่างอ่ะ พวกค้ำเนี่ยคือเราเป็น Stainless แต่เราไปทำ powder coat ถามว่าทำไมเราถึงทำ Stainless ทำไมไม่ทำเหล็ก คือต้องเข้าใจว่าเหล็กกับ Stainless ก็มีค่า strength อันนี้ไม่เถียง ค่าความยืดหยุ่นค่า strength อะไรประมาณนี้ แต่เราต้องการที่จะทำค้ำล่างที่เป็น Stainless เพราะว่ามันจะได้กันเรื่อง corrosion คือทำสี powder coat มันก็กันได้ส่วนหนึ่งแหละ แต่เมื่อใช้ไว้นานๆด้วยประสบการณ์ที่เราเห็นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบุชไอจุดยึดอะไรอย่างเงี้ย ใช้ไประยะเวลาหนึ่งมันก็จะมีปัญหานะ Stainless มันก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวพาก้มลงไปดูวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง อันนี้นะค้ำท้ายนะ อันนี้ก็เป็น sway bar นะ สีแดง อันนั้นก็ที่เขาติดอยู่จะเป็น brace bar แล้วก็มี front brace bar อีกตัวหนึ่งทั้งหมดก็คือมี สี่ จุดนะ ส่วนเรื่องการใส่แล้วมันจะเป็นยังไงใส่แล้วดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าเขาเป็นคนคอมเมนต์แล้วกัน ประมาณนี้นะสำหรับสาวกพวกเนี่ยนะที่ผมบอกไว้นะ เอฟ ซี เอฟ บี เอฟ อี เอฟ แอล Honda Civic ยินดีต้อนรับนะครับ เอ็ม เอช ดี เรานอกจากท่อเราก็ดูแลคุณได้ทุกเรื่องนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นค้ำหน้าค้ำท้ายค้ำบนค้ำล่างได้หมด ยกเว้นอย่างเดียวคือค้ำประกัน ยังไงขอบคุณมากนะครับ ที่วันนี้รับชมคลิปกันจนจบ ขอบคุณและสวัสดีครับ